รีวิวขาตั้งกล้องหน่อยได้ไหมคะ รีวิวขาตั้งกล้อง คือน้ำฝนจะแจ้งว่าตอนนี้น้ำฝนไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะคะ ตอนนี้น้ำฝนใช้ตัวนี้มันจะเป็นที่วางมือถือนะคะ ทุกคนมันเป็นที่วางมือถือ ตอนนี้คือสะดวกใช้แบบนี้นะคะ มันสามารถที่จะยืดได้นิดนึง มันก็คล้ายๆขาตั้งกล้องนั่นแหละ มันเป็นที่วางมือถือที่พับได้หดได้แล้วก็แบบว่า สามารถพกใส่กระเป๋าได้ง่ายนะคะ มีน้ำหนักเบา ตัวนี้น้ำฝนใช้ตัวนี้เลยนะคะ จริงๆมันมีหลายแบบนะคะ ที่วางมือถือ แต่ว่าอันนี้คือเขาแถมมาให้ <laughs> ตอนที่ไปซื้อโทรศัพท์นะคะ ตอนนี้ มันพับได้ คือมันดีมากๆ มันจะมีหลายแบบหลายรุ่นนะคะ ที่เราบางทีเราไปข้างนอกอย่างนี้เราไม่สะดวกที่จะใช้ขาตั้งกล้องมือถือเรา แต่ว่าไอ้ตัวนี้ที่มันเป็นที่วางมือถือนะคะ คือมันสามารถที่จะใช้ได้ตลอดเลยนะคะน้ำฝนก็เลย พกที่วางมือถือตัวนี้ติดตัวตลอดนะคะ นี่เลย คือ เราสามารถปรับ ตรงนี้มันสามารถปรับได้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะมาอย่างนี้ก็ได้ นี่ ตรงนี้เราก็วางมือถือไป ตรงนี้เป็นมือถือเนาะ ก็มันก็ดี มันสะดวกแล้วแต่เราจะใช้งานนะคะ อันนี้คือ มารีวิวให้แล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ขาตั้งกล้องมือถือนะคะ มันเป็นที่วางมือถือนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าอยากได้แบบนี้นะ ถ้าอยากได้แบบนี้นะฝนแนะนำให้แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอที่วางมือถือ แบบนี้ แล้วไป search ใน แอปสีดำๆดูก็ได้นะคะ มันจะขึ้นหมดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ มันมีขายอยู่นะคะทุกคน สามารถไปสั่งซื้อมาได้ แต่ว่าตัวนี้น้ำฝนได้แถมมา น้ำฝนไม่ได้ทำคลิปขายหรอกตัวนี้ ใช้ดีมาก นี่เลย เวลาเราวางอย่างเงี้ย เวลาเราวาง เวลาไปไหนมาไหนนั่งวางบนโต๊ะ หรือว่าเวลาเราถ่ายรูปเองก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตั้งเวลา ที่กล้องของเรา เป็น 5 วิหรือไม่ก็ 10 วิในการถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็ไปตัดในส่วนหัวออกแค่นั้นเอง ใช้งานง่ายตัวนี้นะคะ พับเก็บได้ ชึบ มันคือที่วางมือถือนะคะทุกคน น้ำหนักเบามาก ตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ แคปหน้าจอแล้วก็ไปดูในแอปต่างๆได้นะคะ มันจะมีขึ้นอยู่นะคะ ให้เพื่อนๆเลือกตามการใช้งานของเพื่อนๆเลยนะคะ น้ำฝนมาแนะนำประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากจะมีคำถามเกี่ยวกับการทำคลิปหรือมีคำถามเกี่ยวกับอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปของน้ำฝนได้นะคะ เดี๋ยวน้ำฝนจะมาทำคลิปตอบคำถามนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้ำฝนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ